คินดะอิจิยอดนักสืบคดี ปฏิทินแม่มด ตอนที่ 3 บทที่ 8 ลูกดอกมาจากไหน <laughs> ขอโทษนะครับ ผมรู้สึกขำจนกลั้นไม่อยู่จริงๆ หวังว่าคุณตำรวจคงไม่เห็นด้วยกับความคิดประหลาดของคาซึฮิโกะหรอกนะครับ <laughs> ไม่ว่าอะไรเราก็ต้องรับฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นแหละ ต้องคิดเสมอว่าวันหน้าอาจจำเป็น ว่าแต่คุณคิดยังไงกับคดีนี้ล่ะคุณโคโนะ คิดยังไงเหรอครับ ผมว่าคนร้ายคงมีความแค้นเคียวโกะโดยตรง เรื่องว่าเป็นแผนใส่ร้ายคาซึฮิโกะเนี่ยฟังดูไม่น่ามีน้ำหนักนะครับ แสดงว่าคนร้ายอาจเป็นยามาชิโร่หรือไม่ก็คาซึฮิโกะอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ระยะหลังเคียวโกะเองก็ดูร้อนรน ร้อนรนเหรอ ร้อนรนยังไงครับ เคียวโกะเริ่มมีอายุจะหวังพึ่งยามาชิโร่ก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ผมว่าเธอดูจริงจังกับคาซึฮิโกะมากกว่าใคร ไม่แน่ว่าอาจเพราะรู้สึกจากใจจริงๆ หมายถึงหลงรักคาซึฮิโกะอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ครับ แต่เรื่องแบบนี้ถามผู้หญิงด้วยกันน่าจะดีกว่านะครับ ก็จริงล่ะนะ ว่าแต่ ตอนที่เกิดเหตุคุณอยู่ใกล้ผู้ตายมากที่สุด เห็นหรือเปล่าครับว่าลูกดอกพุ่งมาจากทางไหน ไม่เห็นหรอกครับ สารวัตรก็รู้นี่ครับว่าผมเนี่ยเป็นไวยทยากรคุมวงดนตรี ยืนหันหลังให้ผู้ชม พูดง่ายๆว่าหันหลังให้เวทีที่สามสาวยืนเต้น จู่ๆมีคนร่วงลงมาบนหลังผม ผมตกใจมากพอหันไปดูและเห็นว่าเป็นเคียวโกะ แต่ตอนนั้นยังไม่ทันนึกว่าเกิดเหตุร้ายนะครับ เดี๋ยวนะครับคุณโคโนะอาจเป็นไปได้เช่นกันว่าลูกดอกพุ่งจากเวทีหรือฝั่งคอกนักดนตรี คุณสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบ้างหรือเปล่า ผมรับประกันได้เลยว่าไม่ใช่จากคอกนักดนตรีแน่นอนครับ ผมกวาดสายตาดูอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างนะครับ ตอนนั้นเราบรรเลงเครื่องดนตรีพร้อมกันทุกชิ้น เล่นเพลงไปเป่าลูกดอกไปคงไม่ได้หรอกครับ <laughs> แล้วจากเวทีล่ะครับ ตอนนั้นบนเวทีมีโอกาโนะอยู่คนเดียว แต่ผมมองไปไม่ถึงหรอกครับ แล้วโอกาโนะมีความสัมพันธ์กับเคียวโกะหรือเปล่าครับ โอกาโนะมีฉายาว่านักปรัชญา ลูกเมียก็มีเป็นตัวเป็นตนแถมรักใคร่กันดี แต่เรื่องแบบนี้มองกันแค่ภายนอกคงไม่ได้ จริงสิครับ ว่าไปผมรู้สึกว่าโอกาโนะแอบอิจฉาคาซึฮิโกะอยู่เหมือนกันนะครับ อิจฉาเหรอ อิจฉาเรื่องอะไรล่ะครับ ก็คงอิจฉาความหนุ่มล่ะครับ สมัยเป็นหนุ่มโอกาโนะก็ถูกสาวๆรุมล้อมแบบนี้ล่ะ คุณโคโนะขอถามอีกข้อนะครับ ใครเป็นคนคิดให้เคียวโกะ ฮารุมิ และมิซาโอะรับบทสามแม่มดใช้ดวงตาร่วมกันครับ แน่นอนครับว่าคนต้นคิดคือยานาอิคนเขียนบทนะครับ โคโนะพูดสีหน้าไม่พอใจแบบหนึ่ง คุณไม่รู้สึกว่ามันแปลกแหละครับ เรียกว่ารสนิยมประหลาดมากกว่าครับทุกคนในโรงละครรวมถึงคนดูขาประจำรู้กันทั้งนั้นครับว่าสามสาวนั้นมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคาซึฮิโกะแต่ว่าไปนะครับยานาอิอาจไม่ได้มีเจตนาอื่นก็ได้เพราะคงไม่มีใครเหมาะสมกับบทสามแม่มดเท่ากับสามสาวอีกแล้วล่ะครับ โคโนะแก่ต่างแทนยานาอิจากนั้นยานาอิเรียวเฮก็ถูกเรียกถามซ้ำอีกรอบแต่ว่าคราวนี้เขาดูไม่สำรวมเหมือนเมื่อครู่ ดูท่าว่าเขาคงดื่มเหล้ามาดวงตาฉ่ำแอลกอฮอล์กิริยาหยาบคายกว่าเมื่อครู่มาก นี่คุณสกิโมริผู้จัดการบอกว่าพวกผมสามคนหมายถึงผู้จัดการโคโนะแล้วก็ผม ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างนั้นเหรอครับ <gasps> ยานาอิเรอขณะเดินสวนกับโคโนะเข้ามาในห้องได้กลิ่นเหล้าคละคลุ้งปนออกมากับลมหายใจ แต่เย็นๆเรายังไม่ได้สรุปแบบนั้นเลยนั่งก่อนสิเมียตัวเองคบชู้แต่ทะลึ่งไปฆ่าเมียคนอื่นอย่างนั้นเหรอ <laughs> มีใครบ้าทำแบบนั้นบ้างล่ะครับคุณตำรวจ แถมเพ้อเจ้อถึงขั้นว่าคิดวางแผนใส่ท้ายเจ้าเกิดซึฮิโกะ โอ้ยอยากจะหัวเราะให้ฟันหักครับ นี่ละเขาถึงว่าเราเปลี่ยนนิสัยคนยานาอิยามนี้ไม่เหลือท่าทางหวาดกลัวขวัญอ่อนแบบเมื่อครู่สักนิดไม่แน่ว่าเขาอาจจงใจดื่มเหล้าย้อมใจขับไล่ความขลาดกลัว ว่าแต่เมื่อกี้ทำไมนายต้องปิดบังเรื่องเมียคบชู้กับคาซึฮิโกะด้วยล่ะ <laughs> ปิดบังเหรอครับผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยนะครับเพียงแต่ไม่คิดว่าพอเกิดคดีแล้วต้องแฉเรื่องความเจ้าชู้ของเมียตัวเอง อีกอย่างนะครับ อีกอย่างอะไรครับ กับชายชู้เองหมายถึงคาซึฮิโกะนะครับผมไม่ได้โกรธแค้นอะไรนักหนาเจ้าหนุ่มนั่นมีความน่าเอ็นดูบอกไม่ถูกจนผมรู้สึกว่ายอมแบ่งเมียให้บ้างก็ได้ผมเองก็ไม่ได้ซื่อตรงกับมิซาโอะคนเดียว <laughs> ยานาอิหัวเราะเสียงประหลาดพ่นลมหายใจคลุ้งกลิ่นแอลกอฮอล์ ได้ยินว่านายเป็นคนวางตัวสามสาวให้เล่นบทแม่มดอย่างนั้นเหรอ แน่นอนสิครับก็ผมเป็นคนเขียนบทนี่นะ มีเจตนาอะไรหรือเปล่าอ๋อมีครับเรื่องสามสาวคลั่งไคล้คาซึฮิโกะไม่ใช่รู้เฉพาะในโรงละครนะครับ คนดูจำนวนไม่น้อยก็รู้เช่นกันครับผมจึงมองว่าน่าจะสร้างมุกตลกจากเรื่องนี้ได้นะครับพูดง่ายๆว่าเพิ่มสีสันให้โชว์นะครับ สามสาวคลั่งไคล้คาซึฮิโกะขนาดนั้นเลยเหรอ สารวัตรครับคำว่าคลั่งไคล้ของผมเนี่ยอาจมีความหมายไม่ตรงกับสารวัตรนะครับยังไงดีล่ะคาซึฮิโกะน่ะไม่ใช่คนหลงวัตถุครับสามสาวคงรู้สึกคล้ายได้ของเล่นถูกใจแถมไม่มีพิษมีภัย นายคิดว่าใน3คนนี้ใครหลงคาซึฮิโกะมากที่สุดล่ะ ก็ผมคิดก่อนนะครับแน่นอนครับว่ามิซาโอะหวังสนุกอย่างเดียวรายนี้ได้ฉายาโสเภณีเลยนะครับฮารุมิก็คงเหมือนกันผมว่าเคียวโกะดูน่าจะจริงจังกว่าเพื่อนนะครับ ก่อนหน้านี้นายบอกว่าผู้จัดการยามาชิโร่ไม่ใช่ผู้ชายที่จะยอมอยู่เฉยทนเห็นเมียตัวเองเป็นของเล่นในชายอื่น ใช่ครับ แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่รู้สึกอะไรที่เคียวโกะคบชู้กับคาซึฮิโกะ แถมยังบอกด้วยว่าคาซึฮิโกะเป็นคนน่าเอ็นดูนายฟังแบบนี้แล้วคิดยังไงล่ะ ก็ต้องพูดแบบนั้นสิครับใครจะไปยอมรับล่ะครับว่าหึงนะ หมายความว่านายคิดว่ายามาชิโร่ปากแข็งไม่ยอมรับว่าหึงแสดงว่านายเองก็ปากแข็งเหมือนกันสินะ ยานาอินิ่งอึ้งสายตาโกรธแค้นจับจ้องสารวัตรใช้แววหวั่นไหว คือว่า เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่แล้วก็กลับยักไหล่คล้ายเปลี่ยนใจ คุณตำรวจจะคิดยังไงก็ตามใจเถอะครับเพราะเรื่องระหว่างผมกับมิซาโอะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว งั้นเหรอครับจริงสิครับตอนเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหนครับ ยานาอิสะดุ้งหันมองขวับจ้องหน้าเกนิอิจิครู่หนึ่งด้วยสายตาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อแต่แล้วจู่ๆก็กลับทำท่าเหมือนหมดอาลัยตายอยาก ผมน่ะเสียเปรียบที่สุดเพราะไม่มีพยานอ้างที่อยู่ตอนเกิดเหตุผมอยู่ในส้วมครับ ขอโทษนะครับที่พูดไม่สุภาพพอดีว่าผมท้องเสียเลยนั่งแช่อยู่แบบนั้นพอรู้สึกค่อยยังชั่วออกจากส้วมก็เกิดเหตุพอดี เชื่อไหมครับว่าผม อยู่ท้องเสียเลยล่ะครับ แต่ขอปฏิเสธไว้ตรงนี้เลยนะครับสารวัตรผมไม่มีฝีมือด้านนี้หรอกครับเรื่องเป่าลูกดอกฆ่าคนผมไม่มีปัญญาหรอกครับ เมื่อรองสารวัตรไซกิมุริให้ดูจดหมายตัดแปะยานาอิก็ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่รู้ไม่เห็น ทำไมถึงมีแต่คนเห็นใจเจ้าคาซึฮิโกะล่ะครับไซกิมุริบ่นด้วยความไม่พอใจหลังจากยานาอิกลับออกไป <laughs> ประหลาดจริงๆไม่มีใครเดือดร้อนใจเลยว่าเมียตัวเองถูกชายอื่นฉกไปเนี่ย สารวัตรย่นหัวคิ้วพลางเอียงคอส่วนเกนิอิจินิ่งเงียบขยี้หัวรังนกกระจอกราวครุ่นคิดบางอย่างตอนนั้นเองโอกาโนะฟูยุกินักแสดงรุ่นใหญ่ก็เดินเข้ามาชายผู้ได้รับฉายาว่านักปรัชญาผู้นี้หัวเริ่มล้านเถิกผิวหน้าคล้ำมีรอยแป้งกระดำกระด่างผิวหนังเริ่มปรากฏริ้วรอยตามวัยเชิญนั่งก่อนครับคุณโอกาโนะเซกิโมริผายมือยังเก้าอี้อย่างสุภาพ ขออนุญาตนะครับโอกาโนะมีท่าทางหนอบน้อมเช่นกันเมื่ออีกฝ่ายนั่งลงเรียบร้อยเซกิโมริก็เริ่มถามทันทีคุณคงได้ฟังบ้างแล้วว่าเราถามอะไรไปบ้างได้ยินว่าตอนเคียวโกะถูกฆ่ามีคุณอยู่บนเวทีคนเดียว ใช่ครับ คุณเห็นหรือเปล่าครับว่าลูกดอกพุ่งมาจากทางไหน ไม่เลยครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเกิดเหตุตอนเห็นเคียวโกะตกลงไปในคอกนักดนตรีนะครับ แน่ใจเลยครับว่าตอนนั้นมีคุณอยู่บนเวทีคนเดียว มีใครยืนอยู่ข้างหลังหรือเปล่าครับ ไม่มีครับ มีผมคนเดียว แต่ได้ยินว่าลูกดอกพุ่งมาจากฝั่งคนดูไม่ใช่เหรอครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ของแบบนี้ก็ไม่แน่หรอกครับ ต้องเผื่อกรณีคาดไม่ถึงเอาไว้ด้วยนะ อ๋อ แบบนี้เองเหรอครับ โอกาโนะลูบคางเงียบๆท่าทางเหมือนจะพูดบางอย่าง สารวัตรสังเกตเห็นคินดะอิจิปรายตามองจึงรีบรับลูก คุณโอกาโนะคุณมีข้อสังเกตเกี่ยวกับคดีบ้างไหมครับ เชิญพูดตามสบายไม่ต้องเกรงใจ การไขคดีต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคน หากปล่อยให้ยืดเยื้อย่อมเสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ครับ ผมเองก็ตั้งใจแบบนั้น พูดตามตรงนะครับ ผมรู้สึกผิดสังเกตบางอย่าง ผิดสังเกตอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ครับ บนเวทีตอนนั้นเป็นฉากสามแม่มดเต้นโชว์ แน่นอนว่าบทหลักอยู่ที่สามแม่มด ส่วนผมทำหน้าที่เหมือนพี่เลี้ยง คอยป้อนบทเพื่อให้สามแม่มดได้โชว์เปลื้องผ้า แต่คืนนี้แปลกกว่าทุกคืน ตอนที่เคียวโกะเปลื้องผ้าออกทีละชิ้น ผมสังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินะครับ อะไรอย่างนั้นเหรอครับ คุณตำรวจสังเกตหรือเปล่าครับ ว่าต้นแขนสองข้างของเคียวโกะสวมกำไลนะ อ๋อ เห็นสิครับ กำไลทำไมล่ะครับ ผมยืนดูอยู่หลังม่านครับ สังเกตเห็นบางอย่างคล้ายดินสอ เสียบอยู่ตรงกำไลต้นแขนทั้งสองข้าง ตอนนั้นมองไม่ออกว่าอะไร เพราะเสียบอยู่ต้นแขนด้านใน ประกอบกับผ้าเต้นช่วยบัง แต่พอย้อนมาคิดตอนนี้ ผมเดาว่าน่าจะเป็นลูกดอกกับท่อเป่าครับ ทุกคนต่างตกตะลึงจ้องหน้าโอกาโนะ ซ่อนลูกดอกกับท่อเป่าไว้ตรงท้องแขนอย่างนั้นเหรอ เซกิโมริหยิบท่อเป่าลองทาบกับท้องแขน พบว่ามันซ่อนได้พอดี ตั้งแต่ได้รักแร้จนถึงข้อศอก เคียวโกะเป็นผู้หญิงตัวสูง แขนย่อมยาวตามตัว คุณจะบอกว่าเคียวโกะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ สารวัตรครับ ผมไม่ได้สรุปอะไรทั้งนั้นนะครับ แค่เล่าตามที่เห็น พูดถึงเรื่องนี้ผมนึกออกอีกอย่างครับ ก่อนฉากสามแม่มดเต้นโชว์ เป็นฉากระหว่างผมกับปีศาจเป่าลูกดอก หมายถึงคาซึฮิโกะนะครับ ผมรู้สึกตั้งแต่วันแรกว่าเรายังไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ ผมเลยไปหาเขาที่ห้องพักเพื่อซักซ้อมร่วมกัน แล้วยังไงต่อครับ ผมเห็นเคียวโกะเดินออกมาพอดีนะครับ เคียวโกะนั่นเหรอ ใช่ครับ พอผมเห็นเธอก็หน้าเสียทันที รีบหลบหน้าและเดินผละไป ผมไม่ได้คิดอะไร เพราะรู้อยู่แล้วว่าเธอคบชู้อยู่กับคาซึฮิโกะ ผมเดินเข้าห้อง แต่ปรากฏว่าคาซึฮิโกะไม่อยู่นะครับ เรื่องนี้ตรงกับคำให้การของคาซึฮิโกะก่อนหน้านี้ ว่าหลังจากแสดงจบเขาตรงไปที่ห้องพักของยูมิโกะทันที คุณเห็นเคียวโกะถือลูกดอกกับท่อเป่าออกมาจากห้องอย่างนั้นเหรอครับ ไม่ใช่ครับเสียดายว่าตอนนั้นผมไม่ทันสังเกตว่าเคียวโกะถือลูกดอกกับท่อเป่าหรือเปล่าผมยืนยันได้แค่ว่าเห็นเธอออกจากห้องคาซุฮิโกะก่อนหน้าขึ้นโชว์และเห็นขณะที่เธอเต้นโชว์ว่าเธอซ่อนวัตถุบางอย่างคล้ายดินสอไว้ตรงต้นแขนทั้งสองข้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าฮารุมิกับมิซาโอะซึ่งร่วมโชว์ด้วยสังเกตเห็นวัตถุนั้นตั้งแต่ตอนขึ้นเวที ไม่น่าเห็นนะครับเพราะมีขนนกปิดตาอยู่อีกอย่างพวกเธอมัวแต่จดจ่ออยู่กับเรื่องเต้นส่วนผมก็มีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เซกิโมริถามอีก 2-3 ข้อแต่ไม่ได้รับคำตอบเป็นประโยชน์มากนักจากนั้นก็ให้ดูจดหมายตัดแปะเจ้าปัญหาโอกาโนะได้แต่ย่นหัวคิ้วพลางสั่นหัว เอ้ยดูท่าว่าจะเป็นเรื่องโอลาพ่อซะแล้วล่ะครับเนี่ย เซกิโมริพูดหลังจากโอกาโนะกลับออกไปเขาปาดเหงื่อบนหน้าผากพลางหันมองสารวัตรกับคินาอิจิจะเชื่อคำพูดโอกาโนะทั้งหมดคงไม่ได้ล่ะนะคงต้องรอฟังพยานคนอื่นก่อนล่ะ เดี๋ยวครับสารวัตรผมเพิ่งนึกขึ้นได้ครับหลังจากโอกาโนะพูดคืนนี้เคียวโกะเต้นแปลกจริงครับโดยเฉพาะเวลายกแขนดูงุ่มง่ามแปลกๆแต่ผมไม่ทันสังเกตว่าตรงท้องแขนมี ผมไม่ทันเห็นว่าตรงท้องแขนเสียบลูกดอกเอาไว้จึงขาดคุณสมบัติจะช่วยเป็นพยาน คุณคิดาอิจิครับแปลว่าเคียวโกะฆ่าตัวตายแต่จงใจจัดฉากให้ดูเหมือนถูกฆ่าอย่างนั้นเหรอครับซ้ำโยนความผิดให้คาซึฮิโกะอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับคดีนี้คงไม่ง่ายแบบนั้นหรอกครับมันต้องมีเงื่อนงำบางอย่างแน่ละ คุณหมายความว่าอย่างไงล่ะครับผมจะบอกสารวัตรให้รู้ทีหลังครับ อ้าวดูเหมือนยูกิโทโมโกะมาแล้วล่ะครับ โทโมโกะถอดชุดแสดงออกเธอดูเป็นคนรุ่นเก่าเริ่มแก่ตัวแบบเดียวกับโอกาโนะต่างกันตรงว่าโอกาโนะดูเยือกเย็นแบบคนเข้าใจโลกขณะที่โทโมโกะมีท่าทีอวดเก่งซึ่งคงมาจากนิสัยวู่วามใจร้อนหญิงผู้ถูกนินทาในคณะละครว่าไม่สนอย่างอื่นนอกจากเงินผู้นี้มีท่าทีจองหองและเจ้าอารมณ์ สารวัตรมีธุระอะไรกับฉันเหรอคะ นี่อย่าบอกนะคะไม่เห็นฉันเป็นคนร้ายเป่าลูกดอกฆ่าเคียวโกะน่ะ โทโมโกะอ้าปากพูดทันทีเมื่อก้าวเข้าห้องน้ำเสียงของเธอช่างดูน่ารำคาญ อย่าเพิ่งโวยวายสิครับเราแค่เรียกมาถามเฉยๆยังไม่ได้สงสัยใครทั้งนั้นเวลาเกิดคดีอาชญากรรมตำรวจมีหน้าที่ต้องสอบถามผู้เกี่ยวข้องทุกคนแบบละเอียดเพื่อสืบหาความจริงครับ ตายจริงหมายความว่าฉันเป็นผู้เกี่ยวข้องเหรอคะความจริงฉันรู้จักเคียวโกะในฐานะเพื่อนร่วมคณะละครเท่านั้นไม่ได้สนิทสนมอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ ครับคงอย่างนั้นเอาเป็นว่าคุณมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างไหมครับ ข้อสังเกตเหรอถ้าถามฉันฉันว่าเคียวโกะคงฆ่าตัวตายเองมากกว่าล่ะค่ะ ฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอครับ เซกิโมริย้อนถามพลางชายตามมองสารวัตรกับคินาอิจิ โอกาโนะพูดอะไรกับคุณอย่างนั้นเหรอ พูดอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องฆ่าตัวตายหรือเปล่า โทโมโกะรีตาจ้องรองสารวัตรเซกิโมริเปล่าครับไม่มีอะไร ฉันบอกว่าเป็นข้อมูลกันแล้วกันนะคะฉันยังไม่ได้คุยกับคุณโอกาโนะเรื่องคดีเลยจึงไม่รู้ว่าเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้แต่จากความรู้สึกฉันคิดว่าเคียวโกะฆ่าตัวตายเองค่ะ ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ ไม่รู้ว่าเหตุผลของฉันตรงกับข้อเท็จจริงหรือเปล่านะคะฉันรู้สึกว่าระยะหลังเนี่ยเคียวโกะดูท้อแท้กับชีวิตไม่ใช่ว่าฉันรู้สึกไปเองนะคะคนอื่นในโรงละครก็รู้สึกเหมือนกันล่ะค่ะ คุณคิดว่าเพราะอะไรเคียวโกะถึงหมดอาลัยตายอยากในชีวิตล่ะครับ น่าจะคิดมากเรื่องคาซึฮิโกะนะคะดูเธอจริงจังกับคาซึฮิโกะมากเลยล่ะค่ะ หมายความว่ารักไม่สมหวังเลยคิดฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ค่ะเธอคงคิดจะลากคาซึฮิโกะตายเป็นเพื่อนด้วยคนอย่างเคียวโกะน่ะทำได้แน่ล่ะค่ะ หมายความว่าอย่างไงครับเนี่ย เคียวโกะเป็นจอมวางแผนไม่ถึงขั้นเจ้าเล่ห์หรอกนะคะแต่ชอบทำลับๆล่อๆมีความลับไปซะทุกเรื่องฉันว่าคนแบบนี้น่ะน่ากลัวค่ะคิดจะทำอะไรก็ไม่มีใครรู้ ดูเหมือนทุกคนเห็นตรงกันว่าเคียวโกะคิดจริงจังกับคาซึฮิโกะหากเป็นความจริงสมมุติฐานของโทโมโกะอาจเป็นไปได้ แล้วว่าแต่คุณเคยเห็นจดหมายฉบับนี้หรือเปล่าครับ เซกิโมริให้ดูจดหมายตัดแปะเจ้าปัญหา โทโมโกะเบิกตากว้างแต่แล้วก็กลับผุดยิ้มตรงมุมปาก คุณตำรวจไปเจอนี่ที่ไหนล่ะคะเนี่ย เรื่องนั้นมันสำคัญหรอกครับว่าแต่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับจดหมายนี้บ้างหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้หรอกค่ะขอโทษนะคะที่เผลอหัวเราะนะเผอิญฉันนึกขึ้นได้ว่าเคียวโกะชอบทำอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะบอกว่าเคียวโกะจงใจสร้างหลักฐานปลอมอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่าเคียวโกะเนี่ยเป็นคนมีความลับเยอะคงมีแต่เธอที่คิดทำอะไรแบบนี้ได้ล่ะค่ะ <laughs> โทโมโกะผุดยิ้มอีกราวกับขบขัน เธอคงเกรงใจเหล่านายตำรวจจึงไม่กล่าวหัวเราะเสียงดัง หลังจากโทโมโกะกลับออกไปตำรวจก็เรียกสอบปากคำอีกหลายคนจากการสอบถามพบว่ายามาชิโร่ไม่มีพยานอ้างที่อยู่นอกจากตัวเขาเองตรงข้ามกับคาซึฮิโกะที่มีพยานหลายคน ทั้งยูมิโกะและนักเต้นสาวตัวประกอบอีก2คนทุกคนยืนยันว่าคาซึฮิโกะพูดคุยสัพเพเหระกับพวกเธอระหว่างสามแม่มดเต้นโชว์อยู่บนเวที ปัญหาเหลืออยู่หนึ่งข้อลูกดอกพุ่งมาจากทิศไหน ตำรวจลงมือทดสอบโดยไม่นำคำให้การของโอกาโนะและโทโมโกะมาเกี่ยวข้อง ผลปรากฏชัดว่าต่อให้เป็นชายร่างยักษ์พลังลมปอดดีแค่ไหนก็ไม่สามารถเป่าลูกดอกจากที่นั่งคนดูชั้นสองมาถึงเวทีได้ ถ้าอย่างนั้นลูกดอกมาจากไหนกันล่ะหรือจะเป็นอย่างที่โอกาโนะตั้งข้อสังเกตและตามที่โทโมโกะคาดลูกดอกไม่ได้พุ่งมาจากไหนทั้งนั้นหากแต่เคียวโกะเป็นผู้ปลิดชีวิตตัวเอง บทที่ 9 ปฏิทินแผ่นที่ 2 คดีฆ่านักเต้นสาวแห่งโรงละครเบนิมาลาสะกลางเวทีต่อหน้าผู้ชมนับร้อยไม่เพียงเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคม หากแต่เป็นแรงกดดันพุ่งตรงสู่ตำรวจ ตำรวจกุมขมับว่าคนร้ายใช้วิธีฆ่าพิสดารอย่างเป่าลูกดอกแต่กลับยิ่งมืดแปดด้านเมื่อตรวจพบลักษณะของยาพิษที่คนร้ายใช้อาบปลายลูกดอกในที่นี้ผมคงไม่อาจระบุชื่อยาพิษทว่าเมื่อดูจากคุณลักษณะและปริมาณที่ใช้อาบปลายลูกดอกสรุปได้ว่ายาพิษชนิดนี้มีฤทธิ์รุนแรงต่อให้ถูกผิวหนังแม้เพียงเล็กน้อยไม่ต้องพุ่งปักอกแบบกรณีเคียวโกะพิษก็สามารถซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็วและฆ่าชีวิตเหยื่อตามที่คนร้ายต้องการ ปัญหาที่ทีมสืบสวนต้องขบคิดหนักคือใครนำสารประกอบยาพิษเหล่านี้เข้ามา นำซ้ำผู้ผสมส่วนประกอบเหล่านั้นให้เป็นยาพิษต้องมีความรู้เรื่องยาเป็นอย่างดี คนร้ายคงไม่ได้คาดหวังให้ลูกดอกปักลึกบนอกเคียวโกะเพราะรู้ดีว่าฤทธิ์ยามีฤทธิ์ร้ายแรงแม้ถูกผิวหนังเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลให้ถึงแก่ความตายเช่นกัน แต่คนร้ายกลับจงใจให้ลูกดอกอยู่ในลักษณะพุ่งปักอกสะท้อนถึงความฉลาดรอบคอบของคนร้าย แล้วว่าแต่ลูกธนูพุ่งมาจากไหนกันล่ะปริศนาข้อนี้ตำรวจยังหาคำตอบไม่ได้คืนนั้นสองนายตำรวจอิโนอุเอะกับมิฮาระไล่สอบปากคำเหล่าคนดูซึ่งถูกกักตัวจนครบทุกคนแต่ไม่มีใครแม้สักคนเห็นว่าลูกดอกพุ่งมาจากทิศไหน ทุกคนเพิ่งรู้ว่าเกิดเหตุร้ายตอนเห็นเคียวโกะยกมือทาบอกและมีสีหน้าเจ็บปวดทุรนทุราย หรือจะเป็นอย่างที่โอกาโนะตั้งข้อสังเกตและเป็นไปตามที่โทโมโกะคาด ยิ่งสอบสวนก็ยิ่งพบคำให้การของทั้งสองนั้นอาจมีมูล ข้อแรกตรวจพบลายนิ้วมือเปื้อนกาวบนกระจกในห้องพักของคาซึฮิโกะหนำซ้ำลายนิ้วมือดังกล่าวตรงกับลายนิ้วมือของเคียวโกะยิ่งกว่านั้นเมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของเคียวโกะก็พบว่ามีหนังสือพิมพ์ทีถูกตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หนังสือพิมพ์ทีเน้นนำเสนอข่าวในแวดวงบันเทิงและเป็นฉบับเดียวที่เคียวโกะบอกรับสมาชิก3 วันหลังเกิดคดีคินอิจิไปเยือนโรงพักอาซากุสะซึ่งเป็นที่ตั้งกองบัญชาการสืบคดี คุณคินดะอิจิครับสารวัตรโทโดโรกิหันมองด้วยสีหน้าท้อแท้เขาเพิ่งเสร็จสิ้นการรายงานความคืบหน้าของคดี โอ้ยดูจากรูปการแล้วอาจเป็นจริงอย่างที่โทโมโกะพูดนะครับแต่คุณเคยบอกว่าคดีนี้ไม่ง่ายแบบนั้น จนวันนี้ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับสารวัตร ทำไมคุณถึงมั่นใจแบบนั้นล่ะครับหรือว่าคุณมีหลักฐานเด็ดครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมอุบเงียบไว้คนเดียวดูนี่สิครับคุณสกิโมริ คินอิจินำบางอย่างออกมาจากแฟ้มยื่นให้สกิโมริรับไปดูแต่แล้วกลับทำหน้าตกใจประหนึ่งเห็นฟ้าผ่าเปรี้ยงในวันอากาศสดใส ใช่แล้วจดหมายตัดแปะส่งถึงคินอิจิเพื่อเตือนเหตุร้ายนั่นเอง คุณคินอิจิ สารวัตรเลิกคิ้วสูงจ้องคินอิจิด้วยสายตาเหมือนเสือจะขย่ำเหยื่อ ขอโทษด้วยนะครับที่ปิดบังเรื่องนี้ไว้ผมเห็นว่ามีจดหมายตัดแปะลักษณะเดียวกันโผล่มาในคดีเลยตั้งใจจะรอดูลาดเลาสักพักแต่ว่า ฟังจากรายงานของสารวัตรเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจดหมายแปะบนกระจกในห้องพักของคาซึฮิโกะอาจเป็นฝีมือเคียวโกะซึ่งเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นย่อมแสดงว่าจดหมายส่งถึงผมฉบับนี้ไม่ใช่ฝีมือเคียวโกะเพราะสารวัตรบอกเองว่าเธอตัดแปะตัวอักษรจากหนังสือพิมพ์ทีซึ่งบอกรับสมาชิกอยู่ฉบับเดียวแต่จดหมายที่ส่งถึงผมเนี่ยดูเหมือนตัดแปะจากหนังสือพิมพ์ A ตัวอักษรแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของหนังสือพิมพ์ A ครับเดี๋ยวนะครับคุณคินิอิจิหนังสือพิมพ์น่ะหาซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องบอกรับสมาชิกหรอกยิ่งหนังสือพิมพ์ A เนี่ยยิ่งหาง่ายเลยครับอาจไม่จำเป็นต้องซื้อด้วยซ้ำจริงไหมครับสารวัตรแบบนี้เนี่ยผมยิ่งมั่นใจเลยครับว่าเป็นการจัดฉากของเคียวโกะน่ะ หมายความว่าอย่างไงอย่างนั้นเหรอเซกิโมริ เคียวโกะตั้งใจฆ่าตัวตายครับแต่เธอไม่ต้องการตายคนเดียวเป้าหมายหลักคือพาคาซึฮิโกะตายไปด้วย ด้วยเหตุนี้ครับเธอจึงส่งจดหมายหาคุณคินิอิจิหวังยืมมือคุณโยนความผิดให้คาซึฮิโกะ เดี๋ยวครับคุณสกิโมริเคียวโกะจะรู้จักผมได้ยังไงครับอีกอย่างเธอไม่น่ามีความรู้เรื่องยาพิษนะครับ ปัดโถคำตอบง่ายมากเลยครับข้อแรกเลยนะคุณคินิอิจิเป็นคนมีชื่อเสียงยิ่งหลังจากคุณช่วยไขคดีฆาตกรรมนางฟ้า แบบนี้เองแหละครับ ส่วนคำถามที่สองผมได้ยินมาว่าวิธีทำยาพิษมีเขียนอยู่ในนิยายแนวสืบสวนของต่างประเทศซึ่งปัจจุบันมีแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นวางขายทั่วไปแม้ไม่มีหลักฐานว่าเคียวโกะอ่านนิยายแนวนั้นแต่ก็พูดไม่ได้เช่นกันว่าเธอไม่ได้อ่านโทโมโกะบอกว่าเคียวโกะเป็นคนมีความลับเยอะโดยหลักเธอน่าจะชอบอ่านนิยายแนวนั้น แน่นอนว่ารองสารวัตรเซกิมุริไม่ได้มีเจตนาท้าทายคินอิจิเพียงแต่ความคิดเขาเริ่มโน้มเอียงว่าเคียวโกะฆ่าตัวตายความกระตือรือร้นในการสืบคดีจึงลดน้อยลงมา บทที่ 10 กลางดึกคืนนั้น ในห้องมืดสนิทที่ไหนสักแห่งบนโต๊ะตั้งโคมไฟหนึ่งอันแสงอ่อนสลัวจากไฟโคมสาดรัศมีเป็นวงกลมโดยเหตุนี้สายตาจึงเห็นเพียงวัตถุภายใต้รัศมีจากไฟโคม ภายใต้แสงไฟมองเห็นปฏิทินตั้งโต๊ะเปิดค้างไว้วันที่ 30 เดือนพฤษภาคม จู่ๆมือข้างหนึ่งก็ยื่นเข้ามาในรัศมีแสงไฟเพราะสวมถุงมือสีดำจึงไม่รู้ว่าเป็นมือชายหรือหญิง ส่วนเหนือข้อมือขึ้นไปอยู่นอกรัศมีแสงไฟ จึงไม่รู้เช่นกันว่าเป็นชายหรือหญิง มือที่สวมถุงมือสีดำบรรจงเปิดปฏิทินหนึ่งแผ่นจากนั้นดึงปากกาจากแท่นเสียบแล้วขีดบางอย่างลงบนปฏิทิน ปฏิทินแม่มด จากนั้นเขียนต่อทันที เหยื่อรายที่หนึ่งลูกดอก แล้วขีดค่าสองเส้นทับข้อความดังกล่าวสื่อความหมายว่าสำเร็จลุล่วง หลังจากนั้นก็หยุดพักครู่หนึ่งแล้วเขียนต่อ เหยื่อรายที่สองโซ่ จากนั้นหยุดครู่หนึ่งคล้ายครุ่นคิดแล้วจึงเขียนต่อ ต้องรีบลงมือโดยเร็ว มือสวมถุงมือสีดำเสียบปากกาลงบนแท่น จากนั้นก็ชักมือกลับพ้นรัศมีแสงไฟ เจ้าของมือยืนนิ่งไม่ไหวติงในความมืดอาจกำลังยิ้มพอใจว่าลงมือทำตามแผนการของปฏิทินใบแรกสำเร็จ ครู่ต่อมามือสองข้างปรากฏใต้รัศมีแสงไฟ มือข้างซ้ายสวมถุงมือสีดำเช่นกันจึงไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงมือนั้นถือกล่องไม้ขีด มือขวาฉีกปฏิทินแผ่นที่เขียนว่าปฏิทินแม่มด จากนั้นก็จุดไม้ขีดแล้วจ่อเปลวไฟกับปฏิทิน ปฏิทินแม่มดลุกไหม้หงิกงอในชั่วพริบตา จากนั้นก็กลายสภาพเป็นเถ้าสีขาวร่วงกลาวบนโต๊ะ สองมือภายใต้ถุงมือสีดำบี้เศษขี้เถ้าจนละเอียด หลังจากตรวจสอบจนแน่ใจว่าไม่ทิ้งร่องรอยใดบนโต๊ะจึงปิดสวิตช์โคมไฟ ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมเช่นเดียวกับคืนวันที่ 8 พฤษภาคม ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวของเดือนพฤษภาคม ปฏิทินแม่มดแผ่นที่2ได้ถูกเปิดขึ้นแล้ว จบตอนที่ 3